ชาวเรา ตอนนี้เราก็มาสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วครับ
ใช่ครับ
การรถโชว์ดิตีไปเที่ยวกัน เราก็ต้องนี่ คือตอนเนี้ย ขับรถหลง
ทำไม
เอาสิกันนั่นแน่เรื่องเป็นสมัยอยู่ ชาวเราครับนี่ครับโชกุดูกระเช้าครับผมบีบแต่บอกโน่ นี่ ทางลงเนิน ไหนเราก็หลงมา เราจะสัมภาษณ์ผู้ร่วมทางนะครับ อันนี้ก็เตอ
นะอันนี้ก็โต๊ะเฉย
นี่ครับโหมาถ่ายมุมนี้ตากล้องกลับด้านปึ๊บ
กลับด้านนะ
เป็นไงบ้างครับโอ้โหบรรยากาศการขับขี่มา
โอ้โหเสียวว่า10 ล้อชิบหายเลย
ลากเกียร์หนึ่งตลอดคันนี้นี่
ไม่ไหวไม่ชินทาง
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม แล้วระหว่างทางก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวที่เราต้องการจะไปนะครับผม
น้ำตกอะไรมีหมดเลย
เอาเรื่องครับนู่นปนุษอยู่นู่นครับ
เราหลงไปลำธารแล้วนี่เรามาถึงจุดหมายแล้วค่ะ
แต่น้องฟิล์มอยู่ตรงนี้น้องฟิล์มอยู่ตรงนี้ อาจารย์
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคเฉียบ
ไป
มา นิมนต์เราด้วยเราขอติดเฟรมด้วยแล้วกันนานๆมาที